ทดสอบเสียง Toyota Revo ชุดโปร 29900 12 นิ้วตู้ฟาด เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ จากด้านหน้านะครับ ยังคงให้ความสำคัญกับงานเก็บสายเข้าฟิวนะฮะ รัดด้วยกระดูกงูพร้อมท่อหดสวยงาม คันนี้มี switching ด้วย 1 ตัวครับ นี่เราจะส่งงานแล้วนะครับ ช่างกำลังเก็บรายละเอียดครับ แผงประตูนะครับเป็น 8644 ฮะ เลือกหุ้มหนังเป็นสี ดำแดงนะครับ เลือกใช้ไฟไม่เหมือนกันเลยนะฮะ 4 นิ้วใช้เป็นสีเขียวนะครับ 6 นิ้วใช้เป็นสีชมพูนะฮะ ส่วน 8 นิ้วใช้เป็นสีไอซ์บลูฮะ แนว colorful ฮะ เป็นแผงครึ่งท่อนใหญ่นะครับ เน้นแนวดนตรีสะอาดสะอ้านนะ แผงหลัง เหมือนแผงประตูเลยนะครับ แผงหลังยังคงเป็น 8644 นะใช้ไฟสีเดียวกับประตูเลยนะครับ Power 2ตัวฮะ VR Pro ตัวใหญ่ทำหน้าที่ขับ แผงหลัง 8644 ฮะ สำรองไฟด้วยคาปาคา X 1 ล้านไมโครฮะ 5008.1 นะครับ YSK ทำหน้าที่ขับ 12 นิ้ว 180 ฮะ ในตู้ฟาดฮะ บางคนถามว่าสูงไหม 12 นิ้วไม่สูงนั่งสบายครับ เครื่องเคาะชัดเจนฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย PM 7 แบนฮะ เครื่องเล่นเดิมติดรถฮะ Power 4 หน้าอีกตัวนึงทำหน้าที่ขับแผงประตูซ้ายขวาฮะ จาก VR Pro 419 ฮะ งานสวยๆนะครับ ไฟ RGB เปลี่ยนสีได้ในตู้ สำหรับใครนะครับมีความสนใจที่จะติดตั้งชุดนี้นะฮะ 29,912 นิ้วนะครับ ตู้ฟาดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ หรือสอบถามใน YouTube Studio ได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ วันนี้ฮะอีกหนึ่งคันนะครับ ล่าสุดฮะส่งงาน2คันในวันนี้ฮะ โอเค ลาไปก่อน สวัสดีครับ